โอ้ยพี่น้องพี่น้องดูมูนี่จ้ะพี่น้องพี่น้องดูมูนี่จ้ะโอ้ยพี่น้องพี่น้องเก็บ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 เสียงคนไทยมาใกล้แล้วจ้ะ ตะกร้าตั้ง พี่น้องพี่น้องเก็บจ้ะ อู้เสียงคนไทยมาใกล้แล้ว เสียงคุยกัน เสียงคุยมาใกล้แล้ว เสียงคุยมาใกล้แล้ว ไปแล้วจ้ะ ไปไป สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์จ้ะวันนี้เราก็มาหาเก็บเห็ดเก็บผลไม้ป่าอีกจ้ะคุณปู่ไปจ้ะป้า ซีฮัลโหล มาจ้ะมาหาเก็บมันปูเห็ดมันปูนอร์เวย์ละกันกับย่าดาว เออกับปู่สเวนจ้ะพี่น้องหิบจ้ะ กลุ่มแรกย่าดาวก็เห็นแล้วจ้ะ มามาพี่น้องนี่จ้ะเห็ดนี่มานี่นี่จ้ะแล้วก็ไปนู่นแล้วก็ไปนู่นจ้ะพี่น้องมามาจ้ะนี่ เก็บตัดเลยจ้ะถ้ามีคนเอถือ นี่ให้พี่น้อง มีคนถือกล้องให้จ้าอุ้ย มันเก็บกันเนาะ ใส่ตะกร้าจ้ะ โอ้ยแตกอันนี้ นี่จ้ะดอกงามงาม มันไปอีกตั้ง นี่จ้ะใส่ตะกร้าลงไป อีก อันนี้ไหมไม่ใช่ทับอีก ดอกน้อยก็เอาไว้ มันจะว้ายแหวกลงไปก็ใช่ มันจะได้ ไปไปเอานั่นตรงนั้น โอ้ชิคกี้มา พี่น้อง นี่จ้ะกลุ่มนี้ เป๊ะเป๊ะฟ้าคุณน่ะ เปิดดูก็น่าจะเนาะ นี่จ้ะ เก็บเลยเนาะจ้ะเนาะเก็บของไว้ก่อนจ้ะ นี่ เอ้ย เก็บของไว้ก่อนจ้ะ โอ้ยขาใหญ่ขางามจ้ะพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ โอ้ยวันนี้ คุณปู่ใจดีถือกล้องให้เลยจ้ะไม่ต้องบอก เห็นเฮ็ดดอกใหญ่เลยท่า ซ่อน นี่จ้ะพี่น้องมาที่นี่ตัดขาเฮ็ดจ้ะ นี่ พลาดฟอร์คันตะเล่นนะพี่ตาฟ้า <laughs> จ้ะ ใส่ตะกร้าไปไปตัดขาไปเลยวันนี้ แต่ขาตั้งกล้องมานั่นอยู่วันนี้ นี่จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ใส่ไปเลย ไปต่อกันจ้ะที่นี่ จะว่าจะไม่เอาเห็ดอื่นดอกแต่เห็นเห็ดผึ่งค่ะเอยผึ่งหวานเอย มันเอยบวกเอาจักกันจะอยากกิน จ้ะดอกน้อยนึง ข้าวหมูไม่กี่โอ้แตก ดอกน้อยนึงจ้ะ จ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะเห็ดมันปูแต่หลายเราค่อยตัดมาจ้ะเนาะ จ้ะ ดอกน้อยก็เอาคือเก่าจ้ะ เก็บพอตัดตัดกินไปก่อนนะจ๊ะเนาะ จ้ะพี่น้อง โอ้เราก็เหยียบปูชีใส่จ้ะ เราก็เหยียบแล้ว อย่าตัดกินไม่ได้ให้ดูด้วยจ้ะ เจอเก้งกวางยืนตะลึง ดีไม่เข้าใกล้ จ้ะ ดอกเห็ดแดงล่านี่ งามนะจ๊ะเนาะ หวานเพื่อลือปลาเลยโอ้ยพี่น้องพี่น้องโอ้ยขนลุกเฮ้ยขนลุก ของวันจ้ะพี่น้องดูดูดูนี่นี่จ้ะ นี่นี่ อะเซ่ไปนู่นโอ้ยพี่น้องขนลุกขนลุกเก็บกันจ้ะมาเก็บนี่ โอ้ย กลุ่มแรกของวันวันนี้ที่ได้เป็นกลุ่มพี่น้องเก็บอันไว้กันนะจ๊ะตัดไปดีกว่ามั้ง เฮ้ยขนลุกขนลุก เอาไว้ก่อนดีกว่าไหม จ้ะ วางมีดกันเนาะ จ้ะ กลุ่มแรกของวันเนาะ โอ้ยงามเพชรฟ้าฟินเนาะ อีกสัน
Ja, fin.
พี่น้องเอ้ย ดอกไม้ก็จุกไว้ เอาไว้ก่อนจ้ะ จ้ะ อืมตัดดินกันเลยพี่น้องเด้อพี่น้อง ไปสิตะ พี่น้องเอ้ยชื่นใจจ้ะ งามเนาะ ลงไปตะฟ้าเนาะฟินเนาะ อย่าอะไรไหน
Ja, ja.
<laughs> สวยพี่น้อง เฮ้ย ลุก กลุ่มแรกของวันเนาะกลุ่มแรกของปีก็ว่าได้ที่ขายาวๆอย่างกันนี่จ้ะ เนี่ย เริ่มมาแล้วเฮ็ดเริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มหลายขึ้นแหละ พอแล้วจ้ะ ทุกท่านทักพิตาฟ้า
Ok. Stoppe.
นี่ค่ะขั้นตอนแรกจ้ะนี่จ้ะพี่น้อง ปูกระตักเออผลไม้ป่าจ้ะเห็น ลูกแบล็คเบอร์รี่ เนี่ยสวยๆอย่างกันนี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่พิตาฟ้า สวย นี่จ้ะ อือฮะ ย่าดาวก็ ที่นี่ย่าดาวก็เก็บเห็ดตั้งนี่จ้ะ พี่น้องมาจ้ะ มาเก็บเห็ดที่นี่ ปูกระตัก ผลไม้ไปป่าอย่าเป็นหมูย่าดาวก็หาเก็บเห็ดจ้ะ งามนะจ๊ะเนาะ ใส่ตะกร้าไป นี่จ้ะพี่น้องปูเหยียบจ้ะ นี่ปูเหยียบไปเลยตานี่ นี่ให้ดูกันนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ปูเหยียบมาเลยนี่ เก็บกันจ้ะ ปูเห็นปูเหยียบ จ้ะ แกมองไม่เห็น อาจจะไม่ตัดตีนให้ดูทุกดอกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เอายากปิดไม่ให้ดูจ้ะตอนนี้ตักจ้ะนี่ นี่จ้ะ แล้วปูเหยียบมานี่จะแตกไปเลย ยากก็เกือบทับ เก็บอันกระตัดขาแล้วจ้ะเอาไม่ได้ทิ้งไว้กางเกงขวางกินแล้วก็จะเอาจ้าดอกเอาได้จ้ะ ตัดขากันจ้ะอีกจ้ะ ดอกงามจ้ะดอกนี่ จ้ะ รอยปูเดินฉากไปแล้ว เตะเสไม่เหยียบ จ้ะพี่น้อง เน่าจ้ะนี่ไม่ได้จ้ะ จ้ะตัดตีนกันด้วยจ้ะ ว้านี่นะป่ากำลังโดนเหยียบจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่ที่ยาดาวอะไรเห็นมานี่ อยู่ก้นใกล้ต้นไม้ก็ยังโดนเหยียบเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะงามไหมจ้ะ งามเนาะ สองดอกจ้ะ แตกก็กันไปแตก พี่น้องงามงามจ้ะ ไปต่อพี่น้อง โอ้ยดอกงามนะดอกนี้เนาะ จ้ะ ดอกนี้งาม งามงามเลย ขาแข็งนี่หมูคนหมูหน่อยเอาซะ จ้ะ จ้ะไปต่อจ้ะ จ้ะพี่น้องได้เห็นไหมจ้ะ สองสามดอกน้อยจ้ะ เอาหมดเลย <laughs> มันเฮ็ดไม่ใช่ นี่อีก ดอกขึ้นใหม่ เดินก็ไปกลับมาก็เอาหมองเก่านี่แหละจ้ะ แต่จ่อย ไม่ได้ตัดขาจากอันนี้ ป่ามันลุก ค่อยตัดทีหลังเอา พี่น้องเห็นไหมจ๊ะ ลึกๆ ป่ามันลุกคักเนาะ ปู่ ปู่เห็นย่าว่างงานก็เลยไปนั่งคอยแหละเล่นระดับคอยแหละ ก็อย่าไปเฮ็ดนะ จะจัดขากันเด้อ มาพี่น้อง เก็บตรงนี้จ้ะนี่ นี่จ้ะ พี่น้องแล้วเห็นไหม อาจจะมีอะไรเห็นหมดเด้อจ้ะเด้อมันขึ้นไปนู่น โอ้ยแตกเลย อากาศกันบดบดยานฝนตกอีกเลยพี่น้องเอ้ย เก็บเอาตั้งไว้เนาะจ้ะเนาะ เก็บแล้วค่อยตัดขาเถอะ มันจะได้ง่ายๆขึ้น นี่ก็ยาดาวเดินมาแล้วเลยจ้ะเนี่ย จ้ะดอกนี้ เห็นไหม พี่น้องเราเห็นไหมจ้ะ เห็ดหมาก็มีแต่ไม่เอาเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย นี่ตัดยาออกจะได้ มันแตกปุ๊ด จ้ะ มันแตกมันอยู่ในยาคักโคตร ปล่อยมีดไว้ก่อน เดี๋ยวลืม เอาไว้ปาดยาดาจ้ะ พี่น้องเราเห็นไหมเนี่ย อาจจะไม่เห็นหมดเนาะ เอ้ยแตกพี่น้อง จ้ะมาตัดใกล้ๆกันจ้ะ มามาพี่น้องตัดดอกเก็ด ปู่ก็นั่งรอยืนรอ ก็เอาตะแกรงพอตัดขาไปรีบอันขวนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อทำเวลาจะ ชักช้าหลายก็คำไม่ได้เฮ็ดพอนิดแต่เองว่าจะมาทำดีหลายนะ เอาไปทำกับบ้านได้เอา จ้ะ ดอกนี้แตกหมดเลย ไป ต่อกันจ้ะปิดไว้มือนี้ ปิดเอาไว้ ปิดไว้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง หลังจากเหยียบแตกต้นมาแล้วตัวยาดาวเหยียบแตกต้นนึง ดอกนึงแต่ว่าดอกใหญ่ไง เหยียบแตกคักกัน โอ้ยเนาะพี่น้อง มันเถ่าเก็บเพชรวัตปู นั่งทับต้มจำ แต่ดอกน้อยไม่ใช่ได้มันดอกใหญ่เนาะ โอ้ย จะทำแต่ศพฉัน บอกคุณปู่ฟังจากตาคุณจะเพชรเอง นี่จะพี่น้องเราตัดขากันจ้ะ โอ้ยแตก ได้ตักดอก ขา หยามลึกดัดจ้ะ โอ้ยอยากพี่น้องเอ้ยดึง ได้ตระดอก ปูเห็นจ้ะ นายาเดินยันยาก็ไม่เห็น สองดอกเลย โอ้ยงามเนาะ หายัดกระเป็นดักเด้ฮะวาง เดินวนไปวนมาอยู่แหละจ้ะพี่น้อง โอ้แตก เดินวนไปวนมาก็เอามองเก่ากันนี่แหละจ้ะ แต่อย่า จ้ะ เห็นลึกๆนะ ตอนนี้มันจะได้ตัดขาด้วยจ้ะขึ้นไปลงมอ ตอนนี้เราลงมอเราก็ค่อยหาอย่างงี้จ้ะ มาไม่กี่แกไม่เห็น โอ้ดอกนี้งามอยู่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆแตกอุ้ยเนาะ ไม่เห็นหญ้ามัน อันน้อยมองไม่เห็นก็จะ หญ้าเลยไปดึงขึ้น หญ้าดึงขึ้นแตกเลย ตาฟางเนาะ ขึ้นชันๆมีดตัดไม่ถนัด ดึงก็เลยหักก็เลย เจอแล้วก็เอาไปแล้วนี่ แต่ก็เหลือดอก แตกนี่ไว้ให้ แต่ก็เอา เอายากเนาะ โอ้ยมีดปาดกันจ้ะ สมเล็กผสมน้อยไปเสียดาย มันก็ก็ไม่เอาดอกมัน เอายากอันนี้ อันดอกง่ายๆก็เอาไปแล้ว ไม่เอา ไม่เอาจ้ะ เอาแค่นี้ จ้ะ พินเขาพี่น้อง พินเขาจ้ะ ใจเต้นตกๆนี่จ้ะพินเขา โอ้ยพี่น้อง นี่จ้ะงามคักไหม คักเนาะ นี่จ้ะ งามงามงาม งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย เก็บใส่เลยเด้อจ้ะ เสียงคนไทยมา เฮ้ยงามงาม มีอีกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวปูมีเหยียบจ้า ที่ปูมีเหยียบ ปูก็เรียกเฮ็ดนี่ก็เห็น จ้ะ ไม่แตกจ้ะพี่น้อง ไม่ไปจ้ะ ไปต่อ พี่น้องเอ้ย งามมาจ้ะเนาะ ปูแหวกมาให้ดอกหนึ่ง โอ้ยดอกนี้ใหญ่จ้ะ ใหญ่คักเนาะดอกนี้เนาะ ดอกใหญ่คักจ้ะพี่น้อง นี่ปูมีเหยียบดอกนี้ นี่หมูไหมพี่น้องนี่นี่มันมีดอกเดียวแล้วอยู่หมูก็อยู่นี่โอ้ยพี่น้องพี่น้องดูหมูนี่จ้ะพี่น้องพี่น้องดูหมูนี่จ้ะโอ้ยพี่น้องพี่น้องเก็บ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 เสียงคนไทยมาใกล้แล้วจ้ะตะกร้าตั้งพี่น้องพี่น้องเก็บจ้ะอู้เสียงคนไทยมาใกล้แล้วเสียงคุยกันเสียงคุยมาใกล้แล้วเสียงคุยมาใกล้แล้วไปแล้วจ้ะไปไปเฮ้ยนี่จ้ะจ้าจ้ามาเจอคนไทยเจอพี่นั่นจ้ะใช่จ้ะจ้ะพี่น้องคนไทยจ้ะคนไทยแตกเลยนี่จ้ะเหยียบแตกแล้ววะนี่พี่น้องพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้ากดซับสไครบ์กดติดตามให้ย่าดาวด้วยถ้าชอบจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้เก็บเห็ดในนอร์เวย์ก็ไว้แค่นี้จ้ะสวัสดีจ้า